อยู่อะไรกันตรงนี้เนี่ย แดดร้อนจะตายไปแล้ว เสียงรถมาแล้วนะ ไอ้สีตาเร็วๆ รถมา น่ะ เสียงรถมาเห็นไหมน่ะ หึ รถมาเร็วๆ รถมา เสียงรถมา มันฟังที่ไหนล่ะรถน่ะ หึ รถมันฟังที่ไหนล่ะ อื้อหือ เบาๆ ก็ได้หรอกจ่อยเอ้ย แน่ แน่ ไอ้จ่อย มันงี้แหละนะ มันถึงไม่อยากมาอยู่กับมึงนะไอ้จ่อย อะ ไอ้ขาวมาเอา เดี๋ยวแม่ตีมัน นี่ไอ้หมอนี่ ไปกัดมันทำไมอ่ะ อ้าว แน่ ตีก่อนสิ ดูมันสิ ดูความหวงของมัน มาข้าวมาเอามา มาแม่มา แม่ตีให้ดูมันที่ความร้ายกาจเนี่ย ของตัวเองยังอยู่เลยเนี่ย จ่อยเนี่ยมันน่าตีจัง ข้าวมา ทุ่งใหญ่ สองทุ่ง สามทุ่ง อ่ะ มาเอาเร็ว แม่ให้แล้ว ไม่ต้องกลัวมัน แม่ตีมันเร็ว อ่ะ แม่ตีมัน แล้วก็เดินนี่ แบบนี้จะได้กินไหมเนี่ย เอ้า นี่ ดูมันสิ มันน่าให้กินไหมล่ะแบบเนี้ย มันน่าให้เขาแย่งให้หมดนั่นน่ะ ตีก่อนสิ โยนอันไหนก็จะแย่งไอ้นี่ จ่อยนี่ไม่มีน้ำใจเลย ไปเลย ไปไกลๆ มัน รถมาเห็นไหมน่ะ เอ๊ะ เป็นหมาอะไรเนี่ย ขี้หวงไม่เข้าเรื่อง รถมา สองก็จะแย่ง สามก็จะแย่ง ไม่ได้เรื่องแล้วเนี่ย ไส้ไม่ดีเนี่ย กินข้าวขาว เชื่องช้าเกิน ไอ้คนช้าก็ มาอยู่อะไรกันตรงนี้นะ เป็นกระจุกอยู่นี่อีกแล้ว อย่าไปแย่งมันนะ โดนไม้นะ ไม้นะ โดนไม้นะ ได้เรื่องไอ้จ่อยเนี่ย สองถุงแล้วยังจะจ้องแย่งเขาอีก ไอ้ขาวเร็วๆ เลยกินน่ะ แม่ไปแล้ว เท่าไหร่ก็ไม่อิ่มมาเราอะ พอแล้วลูกพอแล้วไอ้สี่ตาพอแล้วเดี๋ยวรถมา ไปแล้วรถมาแม่ไปแล้วแม่ไปแล้วไปแล้วพอแล้วไปแล้วแม่ไปแล้ว พอแล้วพอแล้ว แม่ไปแล้ว ข้าวกินข้าวอย่าให้มันแย่งนะหมดแล้วมั้ง